บรรยากาศยามเช้าๆไปเดินตลาดกันค่ะ ตลาดสดนครนายกนะคะ ทุกคนว่ามันจะมีอะไรที่แปลกใหม่บ้างไหมนะคะ เราไปเดินตลาดสดกันค่ะ เวลายามเช้าๆอย่างนี้นะคะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ เราไปเดินตลาดสดกันนะคะ เพราะว่าตลาดแห่งนี้นะคะเขาจะมีของขายเฉพาะตอนเช้าๆเท่านั้นนะคะ แล้วพอตอนสายๆมาหน่อยเขาก็จะเก็บแล้วค่ะ เราไปกันเลยจ้า เดินตลาดสดกับนกแก้วจ้า นครนายกจ้า เดินตลาดสดกับนกแก้ว ชาแนลค่ะทุกคน อันนี้คือบวบหอมนะคะ นี่บวบหอม อันนี้คือมาตลาดสดนครนายกนะคะ นี่ก็คือเป็นผักพื้นบ้านทั้งหมดนะคะ นี่ก็มีผักบุ้งนะคะ นี่ ผักบุ้งแก้วนะคะ อย่างเงี้ยเอาไปผัดอร่อยมากมากมีต้นหอมโหระพานะคะ ก็มีมันมีอะไรปกตินะคะ นี่ แต่ตัวนี้มี กุ้งจ่อมค่ะทุกคนนี่ กุ้งจ่อมกุ้งจ่อมนี่ กุ้งจ่อมปลาย่างนะคะ นี่ แล้วก็มีลอตเตอรี่นะคะ อันนี้ถั่วพูกำเท่าไหร่คะ
10 บาท
ตะกร้าละ10 บาท นี่ถั่วพูตะกร้าละ10 บาทค่ะทุกคนถูกมากเลย อันนี้ใบชะเม็ก
อันนี้ 5 บาทจ้ะ
อันนี้ชะเม็กนะคะนี่
จ้า 5 บาท
นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ก็มีดอกแคมีกล้วยนะคะ อันนี้ก็มีต้นหอม มีดอกหัวหอมนะคะผักกอกแห้งนะคะ นี่ไป กันเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้มีปลาค่ะทุกคน อันนี้จานเท่าไหร่คะ
จานละ30
จานละ30 บาทเนาะ
ก็ดี
ปลากระดีนะคะจานละ30 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาดุก แม่ค้าบอกอร่อยเลยอันนี้ต้นหอมนะคะ หัวหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาร้าปลาจ่อมปลาเจ้านะคะ นี่ นี่นะคะ ไปค่ะ นี่ ผักนะคะ นี่ผักตลาดผักนะคะ นี่ สดสดจากสวนนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ นี่เป็นผักบ้านๆเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
มันม่วงจ้ะ
อะไร ขิงขาว
ขมิ้นขาว
อ๋อขมิ้นขาว
ว่านม่วง
หรือเรียกอย่างอะไรนะคะ
ว่านม่วง
บ้านม่วง บ้านม่วง ค่ะขอบคุณมากค่ะ นะคะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นประมาณนี้ค่ะนี่ ผักทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อันนี้ผักกาดดอกนะคะ นี่ สวยมากเลย นี่นะคะ ไป ขอจะเคารพธงชาติแล้วนะคะ นี่ก็เป็นขนมค่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็ยาศาสตร์นะคะ มีกล้วยทอดนะคะ นี่ก็มีสับปะรดนะคะ ของพื้นบ้านนะคะ นี่ก็เป็นสับปะรดนะคะ ก็จะเป็น มานี่ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดของไหว้นะคะ แล้วก็เป็นส้ม เป็นลำไยนะคะนี่ลำไย อันนี้ก็เป็นส้มนะคะนี่สวยดีเป็นส้มนะคะ ราคาพร้อมบอกนะคะ
อันนี้โชกุนของฝาก อันนี้ภูเรือของ
นี่ค่ะเห็นไหม
จังหวัดเลยอันนี้ข้าวต้มน้ำตาลสมัยก่อนที่เขาขายตรงรังสิตอ่ะ
อันนี้ก็กล้วยนะ
อันนี้จอกหวานจอกสามรส
ก็จะมาฝั่งนี้ก็จะมีชมพู่นะคะ นี่เป็นชมพู่นะคะ เป็นองุ่นนะคะนี่ แล้วก็เป็นแอปเปิ้ลนะคะนี่ไปหนึ่งอย่างนู้นเลยนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวมีสาลี่นะคะ มีมะม่วงนะคะ แต่ละร้านนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตลาดสดนะคะนี่ก็เป็นผักนะคะ ตลาดนครนายกเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็ของขาย คนก็เยอะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะคะนี่ เป็นปลาหมึกสดนะไป นะคะ อันนี้ก็เป็นผักเพื่อขนมไปด้วยนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นขนมเปียกปูนนะคะ เป็นผักพื้นบ้านๆนะคะ อย่างนี้ยาวไปเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชะอมเอ้ยไม่ใช่ชะอมสิสะเดานะคะนี่ สะเดาไม่รู้กำเท่าไหร่นะคะนี่ กำละเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
กำละ20 บาท
อร่อยกระเดามันค่ะ
อันนี้เป็นสะเดามันนะคะกำละ20 บาทนะคะ
อร่อยต้นนี้อร่อย
ก็น่ากินอยู่นะ นี่20 บาทนะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ อร่อยค่ะ นี่เป็นสะเดาค่ะ เป็นสะเดา
กระเดามันค่ะ
สะเดามันใช่ไหมคะ นี่เป็นสะเดามันนะคะ ทุกคน เป็นสะเดาแครอทเป็นเห็ดเป็นอะไรนะคะ เป็นผักนะคะ ผักกิน10 บาทนะคะแตงนะคะ10 บาท นะคะ นี่ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะขายโพโลนะคะข้าวโพดต้มนะคะนี่ข้าวโพดต้ม มัดละ20นะคะข้าวโพดต้มมัดละ20นะคะ ก็มีฝรั่งมีแก้วมังกรนะคะ ไปกันเรื่อยๆเลยจ้าเที่ยวตลาดกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาทูนะคะนี่ ขนมเน้นเส้นสดนะคะ ขนมจีนเส้นสด
มาใหม่ๆเลยนะคะ
ไป นี่ก็จะเป็นลอตเตอรี่นะคะนี่297ไม่มี297
97อ๋อ297
297ไม่มีไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่ เป็นผักเป็นอะไรเป็นขนมจีนเป็นอะไรไปนะคะ ที่นี่ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยร้านนี้นี่โอ้โหนี่ ขายของแบบ ทำเลยนะคะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนี่ ประมาณนี้เลย ดูกันไปเรื่อยๆเลย นะคะ ไปเดินดูกันไปเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้ นี่นะคะประมาณนี้เลย ดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึก ทั้งหมด ฝั่งนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านทั้งหมดเลยนะคะนี่มีมะพร้าวด้วยนะคะนี่ มีขนุนแกะแล้วก็มีนะคะเนี่ยขนุนแกะแล้ว นี่ ป้าบอกว่าอร่อยชิมได้เลยนะ เห็นไหม นี่มีมะกอกด้วยนะคะนี่ใส่ขนมใส่ส้มตำนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่ ก็จะมีเสื้อผ้าขายนะคะนี่ โอ้ย เป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะนี่จานละ50 บาทนะคะนี่50 บาทนะคะ ถ้าเป็นกิโลกิโลละ250นะคะนี่ จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ปลาเนื้ออ่อนค่ะสวยงามน่ากินนะคะเอาไปทอดนะคะ ทอดอร่อยอร่อยนะคะนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะอันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะคะนี่ไปเรื่อยๆเลยจ้านี่ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะเป็นธูปเป็นเทียนนะคะไป อันนี้ข้าวต้มมัดนี่ข้าวต้มมัด น่ากินมาก
เอาอะไรคะพี่
อันนี้เป็นบัวลอยนะคะนี่บัวลอย
บัวลอยค่ะข้าวเหนียวถั่วดำ
นี่บัวลอยไข่หวานข้าวเหนียวถั่วดำนะคะสาคูนะคะนี่ไป นะคะ เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นบวบนะคะนี่ บอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะถุงละ10 บาทใบยะนางนะคะนี่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ปลาบดนะคะโอ้ไปทำปลาทอดมันอันนี้มะกอกนะคะเป็นปลานะคะ อันนี้ก็เป็นขนมทั้งหมดเลย ขนมนะคะอันนี้ก็เป็นผัก นี่มาสะดุดตายนี่ค่ะทุกคน โอ้หัวมัน ดูสิคะนี่น่ากินมากเลย อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ โล30 บาท โอ้โห น่ากินนะคะนี่ โอ้จะไปทำอะไรดีวะนี่ จะไปทำอะไรกินดีทุกคน จะไปทำอะไรกินดีอะปะ
แกงส้มต้มน้ำปลาร้าอร่อยมาก ไหนดู
นี่ค่ะทุกคนหัวผักนะคะนี่หัวผักเขาเรียกว่าผักกาดเขียวปี
เออ
ผักกาดเขียวปีนะคะ ทุกคนนี่หัวใหญ่มากค่ะทุกคนดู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  นี่ค่ะ นี่ หัวหนึ่งนี่เป็นกิโลเลยมั้งคะเนี่ยนี่ เขาบอกว่าเอาไปทำแกงส้มก็อร่อยนะคะ
แกงส้มต้มกินน้ำปลา
นี่นะคะ อร่อยนะคะนี่ โอ้โหนะคะ แล้วมัดหอมมัดเท่าไหร่ปะ
อ๋อหอมมัดละ80 บาท
หอมมัดละ80 บาท อันนี้เป็นผักกาดขาวปีนะคะ แล้วก็มีผักกาดตุ้งๆนะบอกนะคะ โอ้โห นี่นะคะนะคะนี่เซียนท้อ นี่เซียนท้อนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะปลาย่างนะคะบ้านๆเราแหละนี่นะคะ เป็นปลาร้าหัวหอมอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะนี่จานละ อันนี้จานละ30 บาทนะคะนี่ แม่ค้าบอกอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะตลาดสดนครนายกนะคะนี่ ปลาจงปลาเจ้านะคะปลาเจ้า นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของเรานี่เองนะคะ นี่เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าถูกอยู่ของก็เป็นผักพวกผักสดอะค่ะ ถูกมากๆที่นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นบวบหอม น่ากินอยู่นะคะ ก็เป็นเครื่องนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนนะคะนี่ เส้นขนมจีนแล้วมีน้ำยาพร้อมนะคะนี่ประมาณนี้ค่ะ เป็นปลาดุกนะคะนี่พวกปลาพวกอะไรไป นะคะอู้สะดุดตา อันนี้กล้วยเล็บมือนางค่ะทุกคน
มีเล็บคุณนายด้วยเอาไหมคะ
อันนี้หวีเท่าไหร่คะ นี่ค่ะ
40 บาทจ้า
หวีละ40 บาทจ้ะทุกคนโอ้โหหวียังสวย สวยมาก มาสุดแต่กล้วยเล็บมือนางค่ะ โอ้โห ใหญ่แล้วสวยด้วย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน สวยสวย เสียอย่างเดียวมันตัด ถ้าไม่ตัดนี่จะเอาไป <laughs> ข้างในก็ตัดค่ะป้า นี่โอ้โหเสียดายมากเลย นี่ค่ะ